ครับวันนี้จะมาคุยเรื่อง รถบางรุ่นบางยี่ห้อทำไมคลัตช์มันถึงแข็ง นะครับบางยี่ห้อทำไมถึงนิ่ม อันนี้ถ้าเป็นรถใหม่ๆนะครับจะเกิดจากแม่ปั๊มคลัตช์ล่างนี่แหละครับเพราะว่าไอตัวกระบอกไอลูกสูบเนี่ยมันจะทำมาไม่เท่ากันนะครับแต่ละยี่ห้อเขาจะเซฟมาจากโรงงานไม่เท่ากันนะครับถ้าบางยี่ห้อทำมาเล็กมันก็จะแข็งนะครับถ้าบางยี่ห้อทำมาใหญ่ๆเช่นอีซูซูมันก็จะนิ่ม นะครับถ้าอยากให้มันนิ่มเนี่ยท่านก็ต้องไปเปลี่ยนแม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับไปซื้อไอ้ที่กระบอกมันใหญ่ขึ้นน่ะจะเป็นขนาดประมาณ 15/16 ครับมาเปลี่ยนใส่ ตัวนี้ นะครับผมส่วนในรถเก่าๆนะครับ ในรถเก่าๆถ้ารถท่านคลัตช์แข็งนี่เกิดจากสปริงหวีคลัตช์มันล้าตัวนะครับเพราะว่าเราขับรถไปมันก็ต้องเหยียบคลัตช์ตลอดใช่ไหมครับคือประมาณแสนโลก็มีอาการนี้แล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่าคลัตช์มันถูกใช้ตลอดเวลามันก็เสื่อมสภาพไปตามอายุการใช้งานนะครับแต่ถ้าเป็นแสนโลนี่ผมแนะนำให้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เลย เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เปลี่ยนสปริงหวีคลัตช์เปลี่ยน ลูกปืนคลัตช์นะครับก็แนะนำเลยนะครับให้เปลี่ยนนะครับ หวังว่าวันนี้จะให้ความรู้ของท่าน ได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ